เมนูไวรัลแล้ว แล้วหนูยังใช้สูตรเดิมของบ้านเราไหม ขวัญใช้สูตรเดิมทุกอย่างค่ะ ขอบใจมันนะ ที่ไม่ลืมอาหารบ้านเรา ขวัญไม่มีทางลืมหรอกค่ะ เพราะข้าวซอยน้อยนี่แหละที่ทำให้ขวัญอยากปรับเปลี่ยน และทำให้ขวัญมีรายได้
จากอาหารที่เคยไม่มีใครกล้าลอง วันนี้กลายเป็นร้านที่ใครก็อยากแวะมาเช็คอิน นี่แหละข้าวซอยน้อยอัปเกรดของขวัญ ลูกค้าเห็นเข้ามาถาม ร้านนี้ชื่อแปลกดีค่ะข้าวซอยน้อยอัปเกรด ขวัญรีบตอบลูกค้า ก็เพราะมันคือข้าวซอยบ้านแม่ค้า แต่แม่ค้าปรับเปลี่ยนและอัปเกรดให้เข้ากับทุกคนค่ะ ลูกค้าเห็นป้ายที่ร้านก็พูดขึ้นมา โอ้โห มีแบบไข่ลาวายำซอสเกาหลี แล้วก็ต้มยำด้วยเหรอครับ ใช่ค่ะ ทุกจานแป้งยังใช้สูตรต้นตำรับนะคะ ลูกค้าสงสัยถามอีก แล้วสูตรดั้งเดิมยังอยู่ไหมคะ ยังมีค่ะ เมนูอยู่ตรงมุมซ้ายเลยค่ะ เมนูคลาสสิกจากข้าวซอย เพื่อนเห็นก็ดีใจและพูดกับขวัญ ขวัญ เธอไปได้ไกลจริง ๆ จากหมู่บ้านเล็ก ๆ สู่ใจกลางเมือง ฉันขอโทษนะ ที่ผ่านมาฉันไม่เคยให้กำลังใจแกเลย ไม่เป็นไร ที่แกพูดก็เพราะหวังดีนั่นแหละ แต่แค่แรงไปหน่อย แต่ยังไงก็ขอบใจแกมากนะ ที่ยังอยู่ข้างๆฉันเสมอ รากเดิมไม่เคยหายไป แค่เล่าใหม่ให้คนเข้าใจง่ายขึ้น รู้จักปรับ รู้จักเปลี่ยน ก็ประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น